อยากให้ลองนึกภาพตามกันสักนิดหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราย้อนกลับไปสัก 600 ปีก่อน กำลังยืนอยู่นอกกำแพงเมืองโบราณ ตรงหน้าเราคือประตูเมืองใหญ่มาก ชื่อว่าประตูชัย แล้วก็มีกองทัพกำลังจะเคลื่อนพลออกไปรบ แต่ก่อนที่ทหารคนสุดท้ายจะก้าวออกไป ทุกคนหันกลับไปมองที่ที่หนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ก็คือวัดที่ตั้งอยู่ตรงปากประตูเมืองพอดีเลยครับ เป็นที่พึ่งทางใจแห่งสุดท้ายของพวกเขา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสถานที่แบบนั้นกันครับ สถานที่ที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์เมืองพะเยา นั่นก็คือ วัดยั้งหยอง และพระพุทธรูปองค์สำคัญ พระเจ้ายังหยอง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ มาจากการรวบรวมของศูนย์ข้อมูลกลางทางวัฒนธรรม เราจะมาดูกันครับว่า วัดแค่แห่งเดียวเนี่ยจะไขความลับของเมืองทั้งเมืองได้ยังไง ทั้งในแง่ของยุทธศาสตร์ ความเชื่อ และก็ศิลปะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันทำให้เห็นเลยว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้สร้างวัดแค่เพื่อทำพิธีทางศาสนา แต่ทุกอย่างมันมีความหมายแฝงอยู่ในการวางผังเมืองทั้งหมดเลย
งั้นเรามาเริ่มกันตรงนั้นเลยดีกว่าครับ เรื่องที่ตั้ง ในข้อมูลบอกชัดเจนเลยว่าวัดนี้อยู่ใกล้กับสี่แยกประตูชัย คือมันเป็นปากทางเข้าออกเมืองในสมัยโบราณเลย การเลือกทำเลแบบนี้มันต้องมีความหมายพิเศษแน่ๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ ในสมัยโบราณนะคะ ประตูเมืองเนี่ยคือเส้นแบ่งเลย เป็นเส้นแบ่งระหว่างความเป็นระเบียบของบ้านเมือง กับความวุ่นวายของโลกภายนอกแล้วก็สงคราม
อ๋อ
ใช่ค่ะ ประตูเมืองเลยมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง แล้วการตั้งชื่อว่าประตูชัย ก็คือการประกาศเจตนาเลย เป็นเคล็ดว่าใครก็ตามที่ผ่านประตูนี้ออกไปรบ
จะต้องชนะกลับมา
ใช่ค่ะ จะต้องนำชัยชนะกลับมาเสมอ การสร้างวัดไว้ตรงจุดนี้เลย เหมือนเป็นป้อมปราการทางจิตวิญญาณด่านสุดท้าย
เป็นการตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ลงไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ก่อนทหารจะออกไปเผชิญความเป็นความตาย พวกเขาก็จะได้มาซึมซับพลังใจจากที่นี่ก่อน
คล้องกับความสำคัญนี้ด้วยนะครับ เพราะข้อมูลบอกว่าเมื่อก่อนพื้นที่กว้างมาก หลายสิบไร่เลย มีทั้งบ่อน้ำ มีคูเมืองของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ ลักษณะที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันไปสนับสนุนข้อสันนิษฐานที่สำคัญมากข้อหนึ่งที่บอกว่า วัดนี้น่าจะเป็นวัดหลวงที่สำคัญวัดหนึ่งของเมืองพะเยา
อืม
ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 คำว่าวัดหลวงนี่แหละค่ะ คือ keyword เลย
ครับ
มันหมายถึงวัดที่ได้รับการอุปถัมภ์โดยตรงจากเจ้าผู้ครองนครเลยนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือถ้าเป็นวัดหลวงก็จะได้รับการดูแลโดยตรงจากส่วนกลางเลย ทำให้สร้างได้อย่างใหญ่โตสมฐานะ แล้วก็มีบทบาทที่สำคัญต่อบ้านเมืองโดยตรง ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันคือการผสานอำนาจของรัฐเท่ากับอำนาจแห่งศรัทธา เพื่อสร้างความมั่นคงให้เมืองพะเยาในยุคนั้นเลย
โอเคครับ ถ้าสถานที่เป็นเหมือนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ตัวเอกที่อยู่บนเวทีหรือก็คือพระประธานก็ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ซึ่งท่านก็มีชื่อที่น่าสนใจมากว่า พระเจ้ายังย้อง ในข้อมูลเล่าถึงท่านไว้ยังไงบ้างครับ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ต้องบอกว่าพระเจ้ายังยองนี่คือหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของศิลปะสกุลช่างพะเยาเลย ความพิเศษของท่านมีหลายอย่างมาก อย่างแรกเลยคือวัสดุ ท่านสร้างจากหินทรายค่ะ
หินทรายเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งต้องใช้ทักษะของช่างฝีมือสูงมากในการแกะสลัก
เดี๋ยวสิครับ สร้างจากหินทราย แต่น่าทึ่งตรงที่ข้อมูลบอกว่านี่คือ พระพุทธรูปหินทรายที่สมบูรณ์ที่สุด ที่เคยพบในศิลปะสกุลช่างพะเยาเลยนะครับ ปกติแล้วหินทรายมันจะทนเท่าพวกสำริดเหรอครับ การที่ยังสมบูรณ์มาได้ 600 กว่าปีนี่มัน โอ้โห มหัศจรรย์มากนะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ โดยทั่วไปหินทรายอาจจะผุกร่อนง่ายกว่า แต่ความสมบูรณ์ของพระเจ้ายังยองอาจจะบอกเราได้สองอย่าง 1. คือฝีมือของช่างที่เลือกหินเนื้อดีมากๆ แล้วก็แกะสลักอย่างประณีต และ 2. คือท่านอาจจะได้รับการปกป้องดูแลอย่างดีเยี่ยมในวิหารมาตลอดหลายร้อยปี
อ๋อ ซึ่งก็ย้อนกลับไปสนับสนุนเรื่องการเป็นวัดหลวงที่มีการดูแลรักษาอย่างดีนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
แล้วเรื่องขนาดล่ะครับ เห็นว่าท่านเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆค่ะ หน้าตักกว้างถึง 2 เมตร สูง 3.22 เมตร
โห 3 เมตรกว่า
ค่ะ ลองนึกภาพคนสมัยก่อนตัวไม่สูงเท่าเรา เข้าไปในวิหารแล้วต้องแหงนหน้ามองพระพุทธรูปที่สูงกว่าตัวเองเกือบ2เท่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันคงไม่ใช่แค่ศรัทธา แต่มันคือความยำเกรง
ขนลุกเลยนะครับเนี่ย
เป็นความรู้สึกว่ากำลังอยู่ต่อหน้าพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับทหารที่กำลังจะออกไปรบ
จริงด้วยครับ แล้วพุทธศิลป์ของท่านล่ะครับ มีอะไรที่เชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกันมาบ้างไหม
มีค่ะ และเชื่อมโยงโดยตรงเลย ท่านสร้างขึ้นในศิลปะสกุลช่างพะเยา อายุราวพุทธศตวรรษที่ 20 ลักษณะคือประทับนั่งขัดสมาธิราบแบบปัทมาสนะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ท่านอยู่ในปางมารวิชัย
ปางมารวิชัย
ค่ะ ซึ่งเป็นปางที่พระพุทธเจ้าทรงเอาชนะพญามารก่อนที่จะตรัสรู้ มันคือสัญลักษณ์ของชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย
อ๋อ
การเลือกสร้างพระปางนี้มาไว้ในวัดที่ประตูชัย มันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่การออกแบบที่คิดมาอย่างดีแล้ว
ผมเริ่มเห็นภาพใหญ่ชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ คือทุกอย่างมันร้อยเรียงเท่าด้วยกันหมดเลย ตั้งแต่ชื่อประตูชัย ที่ตั้งของวัดที่เป็นวัดหลวง มาจนถึงองค์พระประธานที่เป็นปางมารวิชัย ทุกอย่างตะโกนคำว่าชัยชนะออกมาหมดเลย
ใช่เลยค่ะ มันคือการใช้ศิลปะและสถาปัตยกรรม ในการสร้างเรื่องเล่าที่ทรงพลังมาก ๆ เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือสร้างขวัญและกำลังใจให้กองทัพ
พอมีทั้งเวทีที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็สัญลักษณ์ที่ทรงพลังขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็ต้องมีพิธีกรรมบางอย่างที่ใช้ประโยชน์จากองค์ประกอบพวกนี้แน่ ๆ ซึ่งในข้อมูลก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ด้วยใช่ไหมครับ
พูดถึงไว้ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็แสดงให้เห็นภาพจริง ๆ เลยว่า วัดนี้ถูกใช้งานในฐานะส่วนหนึ่งของกิจการทหารยังไง พิธีกรรมที่ว่าเนี่ยมีสองขั้นตอนหลักๆ ที่ผูกกับการเข้าออกประตูชัยโดยตรงเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนแรกคือก่อนออกรบค่ะ พอมีกำหนดจะยกทัพออกจากเมือง กองทัพทั้งหมดก็จะมารวมตัวกันที่วัดยั้งย้อง จะมีการตั้งเครื่องสักการะบูชาพระเจ้ายั้งย้องอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อขอพรให้ได้รับชัยชนะกลับมา
นึกภาพตามแล้ว คือมันเป็นมากกว่าพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ มันเหมือนเป็นการทำสงครามจิตวิทยากับกองทัพของตัวเอง ให้ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ และยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ยังมีขั้นตอนที่ 2 คือหลังเสร็จศึก
ครับ
เมื่อกองทัพรบชนะแล้วเดินทางกลับมาถึงเมือง พวกเขาจะไม่ได้เดินเข้าเมืองไปเฉยๆ แต่จะเดินทัพกลับเข้ามาผ่านประตูชัย แล้วก็ตรงมาที่วัดยั้งย้องอีกครั้ง
เพื่อสักการะ
ใช่ค่ะ เพื่อสักการะเปรียบเสมือนการกลับมารายงานผลแห่งชัยชนะ แล้วก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง
เหมือนเป็นการปิดลูปอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ เป็นทั้งพิธีเปิดและพิธีปิดของการรบแต่ละครั้ง มันทำให้วัดกับพระพุทธรูปองค์นี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต วัฏจักรของสงคราม แล้วก็ความมั่นคงของเมืองพะเยาแบบแยกไม่ออกเลย
สิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นคือ มันแสดงให้เห็นการตีความพุทธศาสนาในยุคนั้น ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องการหลุดพ้นส่วนบุคคล แต่ถูกนำมาปรับใช้เป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐเลย
อืม
พระพุทธศาสนากลายเป็นอุดมการณ์ที่สร้างความชอบธรรมให้การทำสงครามเพื่อปกป้องอาณาจักร พระเจ้ายั้งยองจึงไม่ใช่แค่พระประธานในวิหาร แต่ท่านมีสถานะเป็นเทพแห่งชัยชนะ ผู้พิทักษ์เมืองพะเยาเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่แล้วก็คึกคักมากเลยนะครับ แต่พอตัดภาพกลับมาปัจจุบัน ในข้อมูลบอกว่าทุกวันนี้วัดนี้ถูกเรียกว่าวัดร้างประตูชัย คำว่าวัดร้างนี่มันชวนให้รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ มันเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้เหลืออะไรให้เราเห็นบ้างครับ
ค่ะ กาลเวลาก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปนะคะ จากวัดหลวงที่เคยรุ่งเรืองก็เสื่อมโทรมลงตามความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง จนกลายเป็นวัดร้างไป แต่คำว่าร้างในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
ครับ
ร่องรอยของความยิ่งใหญ่ในอดีตยังอยู่ค่อนข้างชัดเจน ที่สำคัญที่สุดคือ วิหารที่ประดิษฐานพระเจ้ายั้งย้องยังคงอยู่ และองค์พระก็ยังอยู่ที่เดิม
โห นี่คือโชคดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากวิหารแล้ว รอบๆยังมีเนินเจดีย์แล้วก็เนินซากโบราณสถานอีกสองแห่ง ซึ่งเนินดินพวกนี้ก็คือซากของอาคารต่างๆ ที่พังทลายทับถมกัน
อ๋อ
การมีอยู่ของเนินพวกนี้เป็นหลักฐานยืนยันชั้นดีเลยค่ะว่า ในอดีตที่นี่ไม่ได้มีแค่วิหารหลังเดียว แต่เป็นกลุ่มอาคารเป็นศาสนสถานที่ใหญ่โต สมกับที่เป็นวัดหลวงจริง ๆ
เหมือนได้เดินทางข้ามเวลาเลยนะครับ จากภาพวัดหลวงที่เคยเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์ของทหาร มาสู่ภาพของวัดร้างที่เงียบสงบ เหลือแค่องค์พระที่ประทับนิ่ง เป็นพยานแห่งกาลเวลา แต่เรื่องราวก็ยังขลังเหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้นผมว่าเราพอจะสรุปภาพรวมที่ได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ได้แล้วนะครับ อย่างแรกเลยคือ วัดยั้งย้องไม่ใช่แค่วัด แต่เป็นหมุดหมายทางยุทธศาสตร์และจิตวิญญาณที่ถูกวางไว้อย่างตั้งใจเลย
ใช่ค่ะ ตั้งอยู่ณประตูชัยของเมืองพะเยา
แล้วก็เป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมที่สร้างขวัญกำลังใจให้ทหารทั้งก่อนและหลังการรบ
เป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความอยู่รอดของชาติโดยตรงเลย
และที่สำคัญที่สุดคือเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้ายั้งย้อง พระพุทธรูปหินทรายปางมารวิชัยขนาดใหญ่ ที่เป็นทั้งงานศิลปะชิ้นเอก และสัญลักษณ์แห่งชัยชนะคู่บ้านคู่เมืองพะเยามาตั้งแต่โบราณ
ถ้าเราลองมองในภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนะคะ เรื่องราวของวัดยั้งย้อง สอนให้เรารู้ว่าการจะเข้าใจประวัติศาสตร์ของเมืองเมืองนึงเนี่ย เราจะมองแค่เรื่องการเมืองอย่างเดียวไม่ได้ แต่มันต้องมองให้เห็นความเชื่อมโยงของทุกมิติ ทั้งความเชื่อทางศาสนา กลยุทธ์การทหาร ศิลปะวิทยาการของช่างฝีมือในยุคนั้น
ไปจนถึงจิตวิทยาในการปกครองผู้คนเลย
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันถักทอเป็นเรื่องเดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์
จริงด้วยครับ แล้วก็ก่อนจะจบกันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่มันผุดขึ้นมาจากรายละเอียดเล็ก ๆ นี่แหละครับ ในข้อมูลบอกว่า ชื่อวัดยังยองเนี่ยเป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันในภายหลัง
อืม
ที่ชื่อดั้งเดิมมันหายไปกับกาลเวลา แล้วถูกแทนที่ด้วยชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันต่อมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเรา มันอาจจะบอกเราว่า สุดท้ายแล้ว ความทรงจำและเรื่องราวที่ถูกเล่าขานในหมู่คนธรรมดา อาจจะทรงพลังและยืนยงยิ่งกว่าชื่อที่เคยถูกจารึกไว้ในเอกสารของราชสำนักก็เป็นได้ ก็นับเป็นเรื่องที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ครับ